สวัสดีครับ ชาวราศีธนูนะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ เรามาดูทิศทางการเงิน สิ่งที่ควรระวังในเรื่องการเงินของชาวราศีธนูในเดือนกันยายนนี้ เจาะลึกคำพยากรณ์ในดวงการเงินนี้นะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อย ผมจะถอดรหัสไพ่พยากรณ์จากไพ่พยากรณ์นี้นะครับ ว่าการเงินของชาวราศีธนูเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ว่าท่านจะเกิดเดือนธันวาคม ลัคนาธนู หรือราศีธนูก็สามารถรับชมรับฟังคำพยากรณ์นี้ได้นะครับ ถอดไพ่รหัสดวงชะตา โชคลาภท่านจะมีไหม จะเป็นอย่างไรทิศทางการเงิน ทิศทางโชคลาภสิ่งที่ติดขัด หรือสิ่งที่จะแนะนำแก้ไขเพื่อให้รับความสำเร็จในเรื่องการเงิน ในเรื่องโชคลาภในคำพยากรณ์นี้ 9 ใบนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครบ 9 ใบแล้วนะครับ ถอดรหัสดวงชะตา การเงินโชคลาภเน้นๆของชาวราศีธนูนะครับ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 จะเป็นอย่างไรทิศทางการเงินของท่านนะครับ จากไพ่พยากรณ์กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ อัศวินถือเหรียญเลยนะครับ การเงินในช่วงต้นเดือนแรกนี้นะครับ ครึ่งเดือนแรกค่อนข้างดีอยู่นะ ชาวราศีธนูนะครับ การเงินยังหมุนเวียนมาเรื่อยๆอยู่ อัศวินถือเหรียญขี่ม้า ท่านใดรอคอยทิศทางการเงินทิศทางไกลก็มีเกณฑ์ได้รับผลสำเร็จค่อนข้างดีนะครับ การเดินทางการติดต่อ ลูกค้าต่างๆ มักได้รับผลสำเร็จระวังหน่อยนะครับ ระวังนิดนึงได้อยู่แต่ไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ คาดหวังว่า 10 บาทสมมุตินะ อาจจะได้ 5 บาท 6 บาทก็ได้นะครับ เพราะว่าตำแหน่งห้อยหัวก็คือได้แต่ไม่สำเร็จผลเท่าไหร่ ได้แต่ไม่ได้เต็มที่อย่างที่เราต้องการ แต่ในมุมกลับนะครับ บางท่านติดต่อเหมือนติดต่อการเงินใครไว้แบบว่าถ้าเราไม่ได้สนใจ เราไม่ได้คาดหวังกลับได้ผลดีเกินคาด ถ้าเราไม่คาดหวังจะได้ผลดีเกินคาดนะครับ ถ้วยมหาสมบัตินะครับ ในกลางเดือนเป็นต้นไปนี้ กลางเดือนโอ้โหกลางเดือนจนถึงสิ้นเดือน 30 กันยา1ถ้วยมหาสมบัติ 10 เหรียญทองเลยนะครับ โชคลาภการเงินครึ่งเดือนแรกนี่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดูนะครับว่าการเงินไม่ดีไหมมีเข้ามาอยู่นะ อัศวินถือเหรียญขี่ม้าเนี่ยมีเข้ามาเรื่อยๆแต่บางคนบอกว่ามีเข้ามาอยู่ค่ะ แต่ใช้จ่ายเยอะมันไม่พอใช้ก็คือห้อยหัว และมันก็ไม่พอใช้จริงๆมันไม่พอใช้ หรือบางคนนัดรับปากว่าจะให้10 บาทอย่างนี้สมมุตินะ ก็ให้เราแค่5 บาท 6 บาท ไม่ได้เต็มที่มีเกณฑ์ผิดหวังหรือไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ครึ่งเดือนแรกก็จะผ่านพ้นไปแล้วนะ ช่วงกลางเดือนจนถึงปลายเดือนการเงินของชาวราศีธนูดูนะครับ ได้แบบฟุกๆได้แบบปาฏิหาริย์ถ้วยมหาสมบัติเลยนะ10เหรียญเงินเต็มบ้านหวัง10ได้10หวังร้อยได้ร้อยหวังล้านได้ล้านหวังแสนได้แสนและก็8เหรียญนะครับตอกเหรียญทำเองลุยเองสู้เองกลางเดือนแม้กระทั่งวันที่16กันยายนท่านใดเป็นนักลงทุนนะ นักลงทุนแห่งชาติวันที่16เป็นวันลงทุนแห่งชาตินะครับ8เหรียญก็คือตัวเลขของท่านเองตัวเลขของเราเอง ตัวเลขได้มาเองคำนวณเองพิจารณาเองก็ได้หรือฝันเองนิมิตเอง10เหรียญเงินเงินเต็มบ้านโชคอยู่กับท่านเงินอยู่กับตัวท่านนะครับการงานค้าขายช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปดีมากๆใครขายของออนไลน์เอ่ยมีหน้าร้านทำนั่นทำนี่การเงินเต็มที่ต้นเดือนไม่ค่อยเท่าไหร่คนไม่ค่อยมีตังค์กลางเดือนมาแต่ชาวราศีธนูนะครับการเงินดีมากๆเลยนะครับดูนะ ระวังนิดนึงนะครับใบนี้ครึ่งเดือนหลังไป16ถึง30นะใบนี้แนะนำนิดนึงไม่ใช่ว่าเราใจร้ายนะเราต้องเมตตาตัวเองก่อนคือว่า ระวังมีคนมาหยิบยืมหรือขอความช่วยเหลือแล้วท่านจะไม่ได้รับคืน ได้รับคืนอาจจะไม่ตรงตามเป้าไม่ตรงตามสัญญาจะมีเกณฑ์การเลื่อนการผลัดเปลี่ยนถ้าใคร เหมือนดูแลช่วยเหลือเพื่อนคนรอบข้างไปก่อนแล้ว แล้วก็ไม่ได้ ครึ่งเดือนหลังมีรายใหม่มาก็ให้พิจารณาดูว่า อย่าพึ่งนะครับพักไว้ก่อนนะอย่าพึ่งนะว่า7เนี่ย7ดาบมันเป็นไพ่โกหกเราจะเสียทรัพย์เสียเงินนะครับ รายจ่ายแบบไม่เรียกว่าเหนือแผนการเหนือโครงการต่างๆเหนือความคาดหมาย6เหรียญจะได้จ่ายเงินแบบฟุ่มเฟือยมีเหตุให้ต้องจ่ายเงินแบบว่าไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่าย หรือระวังแย่สุด call center หมดไปหรือยัง7ดาบมีคนมาหลอกลวงมากล้อนเจ้าเล่ห์นะครับเสียทรัพย์เสียเงินแล้วก็ได้จ่ายจ่ายจ่ายทิ้งทิ้งทิ้ง บางท่านอาจจะไม่ได้จ่ายไม่ได้ทิ้ง แต่มีเหตุให้ต้องจ่ายเบี้ยใบ้รายทาง นอกจากจะจ่ายค่ารถค่าบ้านรายจ่ายหลักๆอยู่ก็มีรายจ่ายอื่นเข้ามา ทำให้ต้องได้จ่ายจ่ายซ้ายจ่ายขวาเลยนะครับกลางเดือนมันก็ธรรมดาแหละครับมีเงินเข้ามาแล้วก็มีเงินออกไปแต่ถ้าเรารู้ล่วงหน้านะว่าจะมีคนมาหลอกลวงหรือจะมีคนมาหยิบยืมยืมแล้วเขาอาจจะคืนช้า กลายเป็นภาระตัวเองระวังการเซ็นสัญญาด้วยนะใบนี้นะและครึ่งเดือนหลังนะครับชาวราศีธนูนะ มีตังมีโชคเนี่ยโชคมาชอบใจใหญ่นี่ใจสปอร์ตชาวราศีธนูนะครับ ได้ถ้วยมหาสมบัติได้10เหรียญได้8เหรียญนี่ต่ออื่นทำเงินดีมากๆ ทั้งเงินอาจจะบางท่านอาจจะทำเงินทำทองทำยอดขายขายดิบขายดีเงินสะพัดเงินไหลเข้าบัญชีติ้ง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 เด้ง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 เข้ามา การเงินดีมากๆ การเงินดีมาพอเงินดีหน่อยก็ใจดี ใจดีมากมาย ใจดีจังเลย ชาวราศีธนูใจใหญ่ฮึกเหิมนะครับ ใจใหญ่ไม่แพ้กับราศีสิงห์เลยนะ พอเงินเข้าคนมานี่ก็ขี้ใจใหญ่ไม่พอ ขี้สงสารนะนิดนึง อันเก่ายังไม่คืน อันเก่ายังไม่คืนเนี่ยนิดนึงอีกหน่อย200 300ถ้าหลักร้อยก็ไม่เป็นไร ถ้าคิดว่าเราพอมีช่วยนะ ท่านก็ช่วยไปเลย ช่วยแบบไม่ต้องหวังผล แต่ถ้าให้ดีนะ การแก้เคล็ดใบนี้ ก็บางท่านที่มีผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่หรือดูแลก็ซื้อของให้ที่บ้านคนรักคุณพ่อคุณแม่ ผู้มีพระคุณก็ได้ เป็นการแก้เคล็ดนะครับ แล้วก็เก็บให้ดี บางท่านมีตังหน่อยก็คือรู้อยู่หรอกว่าอยากให้มีการชื่นชมยินดีด้วยว่าถูกหวยนะ มีโชคมีเงินเข้ามา พอเล่าให้เพื่อนฟังหน่อย ก็กลายเป็นเสียทรัพย์เสียเงินอย่างนี้ไปเลย แล้วจะเปลี่ยนแปลงทิศทางดวงชะตานี่มันจะเป็นยังไงในไพ่สำรับนี้นะครับ เราก็จะมาถอดรหัสดูว่า แล้วที่ว่าผิดหวังเนี่ย จริงๆ ครึ่งเดือนแรกก็จะน่า อันนี้ก็จะวันที่7แล้วนะครับ แล้วจะเป็นอย่างไร แล้วจะชี้แนะออกมาอย่างไรในตำแหน่งที่ห้อยหัวผิดหวังนี้นะครับ ในไพ่ตำแหน่งนี้ว่าทำไมถึงห้อยหัวผิดหวัง มาดูกันนะครับว่าจะผิดหวังเรื่องอะไรเรื่องลูกค้าหรือว่าตัวเลขไหมผิดหวังเงินก้อนใหญ่จริงๆ บางท่านหวังเงินก้อนใหญ่แต่กลับได้เงินก้อนเล็กนะครับ The Magician แต่มันมุมกลับนะ ถ้าท่านไม่ได้คาดหวังห้อยหัวเนี่ยไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เงินจากใครในครึ่งเดือนแรกท่านจะได้แบบปาฏิหาริย์ไม่คาดหวังว่าติดต่อคนนี้ไปยื่นการเงินยื่นแบงค์นั้นทำเรื่องนี้ติดต่อกู้ขอความช่วยเหลือจากคนนั้นนี้ไป ติดต่อไปไม่คาดหวังแต่กลับได้ แต่ถ้าท่านคาดหวังท่านมีเกณฑ์ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าใบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วหนึ่งถ้วยนะครับหนึ่งถ้วยมหาสมบัติแล้วก็10เหรียญ8เหรียญเนี่ยโชคเนี่ยจะได้จริงหรือเปล่า มาแน่ๆใช่ไหมหยิบจับได้แล้วใช่ไหมเป็นเงินเป็นทองแล้วใช่ไหมนะครับ ให้ถอดรหัสออกมาในนี้ขอความแม่นยำกับชาวราศีธนู หรือท่านที่เกิดเดือนธันวาคมลัคนาธนูก็ได้นะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อย ท่านใดสนใจปรึกษาแนะนำปรึกษาดวงชะตาส่วนตัวทักในไลน์ได้นะครับโกโก้ KOKO 4661 วงเล็บมีค่าบริการนะครับ มี3 step นะครับ การกุศลก็มีฟรีก็มีนะครับ ยังไงทักรายละเอียดหน้าช่องได้ โอ้โห เงินว่าจะได้ก็จะได้จริงๆ แน่ เห็นไหม เห็นไหมที่รอคอยอยู่ 3 ไม้เท้า 3 อย่าง อาจจะเป็นงานอย่างอื่นที่ไม่ใช่หวยรวยเบอร์ก็ได้นะครับ เป็นงานชิ้นต่างๆที่ทำไว้ 2-3 เดือน หรือต้นปีมาก็ได้ อันนี้ 10 เหรียญ 8 ไม่พอ 8 เหรียญ 8 เหรียญไม่พอ 10 เหรียญครับ แล้วก็มา 9 เหรียญ มันก็เลยเป็น 8 9 10 เลย มันทำไมดีอย่างนี้ ชาวราศีธนู โอ้โห ย้ายราศีด่วนๆ 8 ไม่พอ 8 10 นี่ก็ 9 นะครับ ในไพ่ฐานเดิม ท่านได้ 1 ถ้วยมหาสมบัติก็ 8 เหรียญ 1 ถ้วยมหาสมบัติ ยังไงก็จะได้ก็ต้องได้ขึ้นมา ก็ขึ้นมาจริงๆว่ามีเกณฑ์ได้แน่นอน แล้วจะหลีกเลี่ยงได้ไหม การเงินเข้ามาอย่างนี้เนี่ยติดขัดก็กำลังจะหายใจหายคอฟื้นมาหน่อย พอเงินเข้ามานี่คนก็จะมาเตรียมยืมแล้วเพื่อนรู้ก็จะขอยืมเพิ่มเติมอันเก่าก็ยังไม่ให้มา หรือจะมีเกณฑ์เสียเงินอย่างอื่นไหมอีก 2 ใบนะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ชาวราศีธนูนะ 1 2 เจาะลึกการเงินโชคลาภเด่นๆ The Chariot โบยบิน ก็มีเกณฑ์ที่จะหลุดพ้นอยู่นะครับ The Chariot คือโบยบินนะ นิ่งๆเฉยๆ มีโชคก็เงียบไว้ก็ได้ แต่บางทีบางท่านอาจจะเป็นการเสียเงินใช้จ่ายเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บส่วนตัวก็ได้ หรือคนในบ้านก็ได้นะครับ ถ้ายังไม่ได้เสีย เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายแก้เคล็ดโดยการไปการทำบุญให้คุณพ่อคุณแม่ เอาเงินให้พ่อให้แม่ใช้ซื้อของเข้าบ้าน แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือต้องเมตตาตัวเองก่อน ซื้อของให้ตัวเองหักเก็บเงินไว้ แต่ละวันต้องมีรายวันหักให้ตัวเองวันละ 500 วันละ 1,000 เก็บไว้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องดีจะได้มีกำลังใจให้ตัวเอง อย่าลืมรักตัวเองไม่มีเสีย รักตัวเองเนี่ยดีทุกวันยิ่งรักมากก็ยิ่งดี ยิ่งมีพลังงานใจที่ดียอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ทุกท่านนะ คลิปนี้นะครับผมมาเจาะลึกการเงินโชคลาภของชาวราศีธนูในเดือนกันยายนนี้ว่าทิศทางการเงินจะออกมาทิศทางไหนและตั้งรับดวงการเงินโชคลาภของชาวราศีธนูสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย สวัสดีครับ